มาแล้วครับผมมาพร้อมกับน้องแมวนี่ที่ร้าน
อ้าว
คือขนมที่นี่ก็มีหลากหลายแบบนะครับแต่ว่าที่เนี่ยสายมัทฉะต้องชอบแน่นอนเพราะว่าทุกอย่างคือ
<laughs> ค่ะ อืม มัทฉะหมดเลย
มัทฉะหมดเลยที่เราเลือกมาอย่างบานอฟฟี่ที่นี่ก็เป็นมัทฉะบานอฟฟี่นะครับแล้วก็จะมีโมจิอันนี้คือวาราบิโมจิก็เป็นรส่มัทฉะเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ ใช ถูกต้องแล้วก็คือเป็นอาร์ทิมิ
แล้วก็จะเป็น toast Artemis toast
Toast ก็เป็นไอติมโมจิ <laughs> ไอติมชาเขียว
โมจิไอติมมัทฉะครับผม
มัทฉะเหมือนกันค่ะ
หรือว่าเปลี่ยนเป็นไอติมช็อกโกแลตก็ได้เหมือนกันที่นี่ก็มีให้เลือกด้วยนะครับน่ากินมากแล้วก็เครื่องดื่ม
อ๋อเปลี่ยนไอติมได้ด้วย อันนี้เครื่องดื่มนะคะมีให้เลือกเยอะแยะเลย
ของผมเป็นกาแฟ คาปูชิโน่เย็น
เริ่มจากเครื่องดื่มก่อนไหมคะหรือว่าเริ่มจากไอศครีมก่อนดีมันละลายอ่ะ
ไอศครีม
เป็นยังไงคะ หอม
อร่อยมาก
มันเข้ากันไหมพอเป็นมัทฉะกับขนมปังเนย
เข้ามากขนมปังดีมากนุ่มข้างนอกมีความกรอบและฉ่ำเนยหวานน้อยแล้วมาตัดกับมัทฉะที่เข้มข้นสุดๆนะครับ
อืม แล้วเขาเหมือนแบบมีซอสคาราเมลด้วย
หอมเนยเค็มๆนิดๆแล้วมาเจอกับความแบบเข้มข้นของมัทฉะที่มีความมันจะมีความนัวๆเนาะ
อืม อืมนัวนัว
มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความครีมมี่มีความมันๆนิดนึงอร่อยมาก
ใช่มัทฉะเข้มข้นมากขอ
มัทฉะตะโกน
ชิมน้ำมัทฉะหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าใครคิดว่าเขาน่าจะต้องทำแบบน้ำอร่อยแน่นอน
ได้ครับผม
อืมอันนี้คือมัทฉะคางุยะนะคะซึ่งมันมีความแบบ nutty มีความมีกลิ่นหอมชาเขียวที่ออกไป way แบบถั่วๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้อร่อยมาก
ส่วนอันนี้ คาปูเย็นครับ
เป็นยังไงคะ
ดีมากนมเขาก็อร่อยอ่ะ
อืม
แล้วก็อันเนี้ยเป็นกาแฟนมซึ่งนมเขาอร่อยแล้วก็ทำมาไม่หวานมากนะครับดี
นี่ต่อกันที่มัทฉะ
บานอฟฟี่
อืม อร่อยมากเหมือนมันเป็นครีมมัทฉะอยู่ข้างในค่ะ
โรยด้านบนเนาะจะเป็นแบบเหมือนผงมัทฉะแล้วก็จะเป็นชั้นครีมสีขาวเป็นซอสมัทฉะหรือเป็นครีมมัทฉะด้านในด้วย
อืม ใช่ค่ะมันอร่อยมากมันละมุนแล้วก็แบบว่า
หวานมากไหม
ไม่หวานมากค่ะมันเข้ากันแล้วก็มีความแบบขมนิดๆของมัทฉะแต่ว่ามันไม่ได้ขมมากนะคะอร่อย
ได้กลิ่น ชาเขียว ชาเขียวแบบตะโกนมากใครที่ชอบชาเขียวต้องแบบ
ต้องรักร้านนี้อ่ะ
ชอบมาก หอมมากแล้วตัวโมจิคือเด้งนุ่ม
อืม
หวานน้อย
มันเข้ากับซอสนี้ไหมคะ
คือมันเหมือนเพิ่มความหวานขึ้นมานิดนึงเพราะว่าตัวโมจิเขาจะไม่ได้ทำมาหวานมากใครที่เป็นสายคาเฟ่โดยเฉพาะเป็นมัทฉะ
อืม
lover นะครับต้องมากับร้านนี้เลย
ค่ะ